ใช้ Dmolt Plus มาตั้งแต่ออกจากนมแม่นะคะ คือหย่านมแล้วก็ผสมอาหาร พอน้องอยู่กับอาหารได้คือทานอาหารเป็นแล้วก็เริ่มผสมแล้ว รุ่นนี้ก็คือ3 เดือนนะคะ3 เดือน 3 เดือนนี้ก็ดูตัวนะคะ น้องจะตัวใหญ่มากจนแบบใครๆเห็นก็ไม่เชื่อว่าหมูเราที่3 เดือนนะคะ3 เดือนก็เต็มคอกแล้วค่ะ กินเก่งสุดๆ ใช้ดีอยากบอกต่อนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลี้ยงหมูด้วยกันทุกท่านนะคะ วันนี้จะให้มาดูหมูที่คอกของเรา อันนี้เพิ่งเริ่มเลี้ยงเราไปเลี้ยงรุ่นที่2ที่3อะค่ะเพราะว่ารุ่นแรกที่เราเลี้ยงเราไม่รู้ว่า เราจะใช้อะไรเสริมมันเพราะเพิ่งเลี้ยงแล้วทีนี้หมูไม่โต ก็เลยเข้าไป search ดูใน Facebook ก็เลยเห็น Dmolt Plus ตัวนี้ค่ะ ก็ลองเอามาใช้ดูครั้งแรกรู้สึกว่าจะสั่งไปประมาณแค่5 ถุง 5 ถุงแล้วก็ มาให้หมูใช้ได้หมูเลี้ยงไปแล้ว2 เดือนแล้วก็มาใช้น้ำหนักก็โอเคว่ามันรู้สึกว่าเหมือนจะดีขึ้น พอรอบหลังนี้ก็คือสั่งมา1 ลังเลย1 ลังแล้วก็เลี้ยงไปน้ำหนักหมูเรา3 เดือนเราได้100 กว่าโลณตอนนี้หมูอันนี้คือรุ่นที่2ที่เราใช้ Dmolt Plus เป็นลังที่2แล้ว รุ่นนี้ก็คือ3 เดือนนะคะ3 เดือน 3 เดือนนี้ก็ดูตัวนะคะ น้องจะตัวใหญ่มากจนแบบใครๆเห็นก็ไม่เชื่อว่าหมูเราที่3 เดือนนะคะ3 เดือนเนี่ยมันจะตัวเท่านี้ คือ เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีค่ะใช้ดีก็เลยอยากจะบอกต่อกับเพื่อนๆที่เลี้ยงหมูที่ยังไม่ได้ลองใช้อยากให้เปิดใจลองใช้ดูนะคะ คือจะได้ลดต้นทุนคือน้องกินเก่งและโตไวเราก็จะลดต้นทุนอาหารนะคะ คือเราไม่ต้อง คือบางข้ออะที่ผ่านมาที่ศึกษาแล้วก็สอบถามกับเพื่อนเพื่อนที่เขาเลี้ยงหมูมาก่อนนะคะเขา จะใช้อาหารอยู่ที่ คือเยอะเยอะกว่าเรา เยอะกว่าเรามาก แล้วก็ใช้เวลาเลี้ยง 4-5 เดือนเขาถึงจะได้ถึง100 กิโล แต่ของเราที่3 เดือนเราก็ผ่านแล้ว ชุดที่แล้วนะคะที่ขายไปก็อยู่3 เดือนครึ่งนะคะ อยู่ที่100ตัวต่ำสุดอยู่ที่106กิโลแล้วมากสุดก็128กิโลค่ะ อันนี้คือถัวเฉลี่ยแล้วเราก็ได้ 7 ตัวที่ขายในคอกนั้นก็เกือบ800โลนะคะ อยากจะเชิญชวน เพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงหมูด้วยกันนะคะ มาลองใช้ Dmolt Plus ดู เพราะว่าเราใช้เองดีจริง ใช้หมดไป2ลังแล้ว ใช้แล้วเห็นผลจริง 3 เดือนได้100โล ชอบมากค่ะ